สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้วันหยุดวันพักผ่อนวันอย่างเนาะกับลูกชายกับทีมงานเฮาทั้งหลายเฮาสิไปเที่ยวเอ่อพักผ่อนอยู่ภูผาม่านเนาะแต่ก่อนไปศิลปินเขาก็ต้องมาซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อชุดคอลเลกชันมื้อนี้มื้อนี้วันที่สิบหกพี่น้องเอ้ยหวยออกเบิ่งเอาเด้อไปซื้อรวยซื้อหยังเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
อ่า ได้เลยครับ
ของครบแล้วนะคะ ของกินตุนมากมายเลย เพราะเราจะ
นี่ของกิน
เออเพราะเราจะไปอยู่ป่ากัน adventure ไปกันเลยค่ะ
ไม่จบ
เออศูนย์ศูนย์เวอร์
อืมใครจะเป็นบ้าไปซื้อเลขศูนย์ศูนย์
เออ กูนี่แหละ
ถ้าไม่ใช่
นี่ไงก็สามตัวหน้าสามตัวหลัง
มีเลขหน้าสวยอยู่นะ
ว่าไปใส่มาใส่เป็น ยากแต่นำขี้นำเยี่ยว บ่ฮอดใส่เป็นดอก
ไม่มีอะไรจะพูด ไป
อยากอยู่ในคลิปบ้าง
อืมก็อยู่ไป ไม่มีออม อืมชูสองนิ้วครึ่ง
ทำตัวเหมือนดี
ตอนนี้ถึงหนองเรือจ้า เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะคะ เย้ฟู่
อะไรขึ้นแม่
อันอันนี้ อันนี้รอยเก่าหรือรอยใหม่แบบ
ต้องไปดูไม่รู้
มาดูหน่อย
เออเดี๋ยวค่อยดู มันได้เกิดขึ้นแล้ว
เออ
ทุก
ก็ส่ง
มันแก้ไข
อย่างเกิดขึ้นแล้วดีเสมอ
เคม ก็เคมอยู่แล้วจะประกันจะหมดแล้วเคมเลย
เกิดเหตุค่ะ
ไม่ประเด็นประเด็นคือมัน มันเหยียบแล้วมันถ้ามันแบบผ่านไปมันก็ไม่ลากใช่ไหม มันเข้ามาเปิดประตูเนี่ยมันเข้ามาในเนี้ย เนี่ยฟึบถึงแล้วมาแล้วลูกมาแล้ว มาเร็วเร็ว มาดูรอยรถเลย
หลบไปสิ
อันนี้คือ คือของเตา
ฉันไปวิ่งใหม่ดีกว่า อันไหนตู้เสื้อผ้า
ไม่มีแล้วไง
เอาเหรอ อะไร
ไม่
เออเออ
แต่ว่านั่งพื้นนะ <laughs> เออเหมือนญี่ปุ่นนั่งพื้น
พักเบรกอันนี้ที่นอนญี่ปุ่นมันต้องอันนี้นี่
โอ้ยห้องคือละสี่พัน
สี่พันกว่าผุดสู่ เออนะเออเขาให้กินซ้ำนี่ก็กิน มีมาตามจริงมาม่าต้องได้สามกระปุกนะ
โอ้
เดี๋ยวเจอเลยคอลเลกชัน
อันนี้วอล์กเลยจ้า
ไม่เอา
เอิงไม่เอา อ้าว ถุงเท้าเอ้ย <laughs> เก่งเอ้ยโอ้ รอดู complete look นะคะ
นั่งนี่เหรอ
เอ้า
เราจะเป็นมโนรา
ขอบคุณคุณเต่านะครับที่มาเลี้ยง
นี่ขอบคุณคุณเต่าเจ้าสาวขอนแก่นครับ
ว้า ว
โบนัสสิ้นปีครับ ทุ่มครึ่งเท่านั้นเอง
ทุ่มครึ่ง
โอ้มีคนหนาว
โอ้หนาว ผ้าห่มแบบแบล็กมาก ผ้าห่มแบบน้องเน่ามาก
เน่าเหรอ
ไม่แต่สีในนี้มันสวยนะ
เพิ่งซักนะ
หอมเอแคเรามากเลยอ่ะ เราจัดเต็มเราจัดเต็มของวุ้งของหวานอาหารหวานข้าวจัดเต็มเอาลูกพ่อ
เห็นไหมแม่แกก็เอามาให้
ห่มลูก อ้าวเราหมดกันแล้วนะคะเดี๋ยวจะมีไปต่อนะคะแต่เหมือนแบบ
เรียกแก้วกับแก้วกับถังเนาะ หนา
ตีหนึ่งมากตอนนี้ดูบรรยากาศนะคะ
สี่ทุ่มเอง
เพิ่งสี่ทุ่มเองนี่มีอ่อม
เอาแก้วพี่แบทเอาแก้วพี่เต่าถือแก้วไปให้พี่แบท หิวหิวรอบดึก สนับสนุนโดย แห้ว
วิ ไอเจ๊
เขาไม่รักก็ยังแห้วไม่พอหรอ สรุปเราจะกินอันนี้ไหมกินเกี๊ยวไหมจะได้
ไม่
อ๋อ
จะกินเหล้าซื้อโซดา
ตายแล้ว
น่ากลัว เขากินกันตั้งแต่หกโมงเย็นตัวเองเพิ่งจะมาเริ่ม
เออ ตัวเองเพิ่งจะมาเริ่ม
ตอนนี้เรากำลังจะ กลับไปที่พักนะครับเพราะเราออกเดินไปหาซื้อวัตถุดิบกันแต่ละคน คนหนึ่งกินเบียร์คนหนึ่งกินเหล้าคนหนึ่งกินเอ่อ ไฮเนเก้น โคกระเด่น ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ระหว่างอันที่พักเราไปเซเว่นก็ประมาณห้าโล ไปกลับก็สิบโลอยู่นะคะ อ่าเดี๋ยวลองดูนะคะ เราจะมีอะไรให้ดูกันเรื่อยๆนะคะถึงแล้วให้ถ้วยให้ถ้วยให้ถ้วย ที่พักสวยมากเลยทุกคนเดี๋ยว บ้าไปดูภาพตอนกลางวัน อีนี่ตัดต่อยากอีกเพราะว่าถ่ายไปแล้ว มันเก่งนะมันขับรถพอมันมือถือโทรศัพท์พอ เอาก็ไม่ปิดอันนี้ให้แล้วจะล็อกรถยังไง
เตาไม่ไม่ถือเอออะไรช่วยหน่อยเหรอ
ไม่เราจะล็อกรถก่อน กูก็ยังบอกว่ารอล็อกรถล็อกรถอยู่
อุ้ยมันเลิศนะเสียงมันเสียงมันดังดีอ่ะ
กูไม่ถือแล้วกูงอน
คือบ้าง อยากเป็นคนที่ถูกรั
อืม
แขนกูได้พูดไหมกูเดินตกนี่เลยนะ
ก ใครสักคนเข้าใจ นี่โอ้
ดูก่อน ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
อนุญาตไหม
ไม่
โอ้
ขอนั่งในมุมสุด
อืมกูนั่งในอ่างก็ได้
ฉันจะนั่งในอ่าง
ถึงสิงสาราสัตว์
ใช่เรื่องปกติ
อ๋อ แบบนี้ช้างอะไรก็สามารถออกมาได้หมด
ออกมาได้เราสามารถเห็นได้เลย
ไม่เห็น
ภูกระดึงเลย
อ่ะชนชน
วิพระจันทร์สวยมากเลยอะ สวยเนอะ
อืม
วันดีคืนดีมันจะเห็น ยานอวกาศนอกโลกอะที่เลื่อนผ่านอย่างเงี้ยเป็นแสงวิบ
อ้าวยานอวกาศนอกโลกคืออะไรมันมีเหรอ
ถาม
เอาถ้าก็มีเรามีอะไรใช้เทคโนโลยีก็เพราะยานอวกาศนอกโลกอะเนี่ย
ถามจริง
ใช่ ที่เขาจะโคจรรอบโลกไง
ไม่ถามจริงคือถามกูเหรอ
ถามเต่าน่าจะไม่ได้อะไร
ต่อ เจ็บอยู่นะนั่น อุ้ยเต่า
อุ้ยปาด
แขนหัก
ไม่ยิ่งกลัวแขนหักแขนอะไร
ไม่ไม่อุ้ยถ้ามีอะไรอยู่ข้างล่างเป็นไม้เป็นอะไรทำยังไงอะเต่า
ปา ด
ขึ้นมาก่อน
ตัวใช้ไม่ได้เลย กู ไม่ประเด็นคือต่อให้เราเมาไม่เมามันก็ลงเพราะอะไรรู้ไหมมึงดูพื้นที่โต๊ะกู มันอยู่แค่นี้อะมึงนั่งยังไงมึงจะไม่ลงถูกไหมมึงดูพื้นที่ เข้าใจไหมโอ้ยแต่หัวใจกูตกวาบเลย เมื่อกี้เพิ่งพูดค้างไว้แล้วมันมันไหลช่วงกำลังจะพูด
ต่อหายไปไหน ต่อหายไปไหน ถุย
มันเจ็บอยู่นะ
ประเด็นคือต้อง check out ก่อน ไม่มีเวลากิน breakfast อยู่ห้อง ก็เลยมานั่งกินอยู่คาเฟ่เขา น้ำก็ไม่พักกันอาบ
คุ้มอยู่นะ สี่พันน้ำก็ไม่ได้เปลืองของเขา
อืม
อืม สรุปเขาคนอันนี้หรือคนลาวอะ เอาทะเบียนลาวนะ สิขอเป็นแค่ก้อนขี้ฟ้าสิฮักเจ้าน้อยๆให้เจ็บน้อยๆคิดฮอดค่อยๆบ่ซ้ำอ้อยให้รำคาญ